สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง เจ ดี สาม นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องเจียร์ Makita ครับผมขนาด สี่ นิ้ว ครับสำหรับเครื่องเจียร์รุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่น เอ็ม ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ บี ครับผมของ Makita เป็น เอ็ม ที Series ครับโดยเครื่องเจียร์รุ่นนี้จะใช้ใบขนาด สี่ นิ้วนะครับ ตัวเครื่องรับประกันทั้งหมด หนึ่ง ปีเต็มครับผมโดยลูกค้าจะต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ Makita หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ครับผมหน้ากล่อง สำหรับภายในกล่องนะครับ ก็จะมีเป็นใบคู่มือให้ครับผม แล้วก็จะมีประแจสำหรับขันใบครับ แล้วก็จะเป็นตัวเครื่อง สำหรับตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นสวิตช์ด้านบนครับกำลังไฟจะอยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบ วัตต์ ความเร็วรอบตัวเปล่าอยู่ที่จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน รอบต่อนาทีครับผม ผลิตที่ประเทศไทย สายไฟยาวขนาด สอง เมตรครับผม น้ำหนัก หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัม